สวัสดีครับสวัสดีแฟนช่องบิลลี่ชี้บอลเด็ดทุกท่านครับก่อนอื่นไปสรุปผลในค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยนะครับเราไปเริ่มกันที่บอลเด่นเย็นนี้กันก่อนครับในส่วนของลีดยูไนเต็ดเมื่อคืนไอ้แกะเขาเหล็กหักคาบ้านครับเจอลีดสอยไป1-3 เกมนี้บวกกันไปแบบ 100% นะครับส่วนบาร์เซโลนาเมื่อคืนครับสกอร์ 3.5 ต้องบอกว่าสูงลิ่วเลยนะครับเพราะว่าจบที่3-2 และแน่นอนครับว่าบาร์เซโลนาเมื่อคืนก็คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งก็เอาชนะมาดริดครับของแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ในศึกฟุตบอลซูเปอร์คัพและคู่นี้เป็นคู่กิจกรรมทายผลสกอร์ด้วยครับแฟนๆท่านใดทายสกอร์ถูกก็รับรางวัลจากพวกเราทีมงานบิลลี่ไปได้เหมือนเช่นเคยครับเอาละครับวันนี้มีในส่วนของฟุตบอล FA ครับนัดตกค้างอีกหนึ่งเกมนะครับหงแดงลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านแอนฟิลด์เจอกับบาร์นสลีย์หลังจากเพื่อนรักอย่างแมนยูตกรอบคาบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าแฟนๆพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับและสำหรับแฟนๆที่อยากจะเข้ามารับข้อมูลไปเจอกันที่แอปสีเขียว BY245 ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับแฟนๆท่านใดทายสกอร์ถูกก็รับรางวัลจากพวกเราทีมงานบิลลี่ไปได้เหมือนเช่นเคยถ้าพร้อมแล้วไปที่คู่แรกที่แอนฟิลด์เลยครับ เอาครับมาลุยกันในเกมคู่แรกกันเลยนะครับในศึกฟุตบอล FA คัพครับคืนนี้ยังมี1คู่นะครับหงแดงลิเวอร์พูลครับจะเปิดแอนฟิลด์ดวลกับบาร์นสลีย์นะครับทีมที่มาจากลีกวันนู่นเลยนะครับซึ่งคู่นี้จะลงสนามในเวลา 02:45 นาทีแฟนๆท่านใดอยากจะเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลสกอร์คู่นี้บิลลี่จัดให้เลยนะครับเพียงแค่ทายผลเข้ามาใต้ช่องคอมเมนต์ครับว่าคู่นี้จบ90นาทีแฟนๆคิดว่าสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอย่าลืมถ่ายภาพหรือจะแคปจอก็ได้ครับและส่งคำตอบไปที่แอปสีเขียว BY245 แฟนๆท่านใดทายสกอร์คู่นี้ถูกก็รับรางวัลจากพวกเราทีมงานบิลลี่ไปได้เหมือนเช่นเคยเลยนะครับเอาละครับสำหรับแฟนๆครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันบิลลี่ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสแกน QR Code เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราทีมงานบิลลี่ชี้บอลเด็ดนะครับเข้ามารับข้อมูลได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเอาละครับไปดูในส่วนของทั้ง2ทีมกันก่อนครับผลงานเบื้องต้นทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมอันดับ4จากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในขณะที่บาร์นสลีย์อยู่อันดับที่17ของลีกวันนู่นเลยซึ่งคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดอยู่3ครั้งครับลิเวอร์พูลเอาชนะไป1และแพ้ไป2ครั้งเหตุเกิดเมื่อปี 2008 ครับนัดล่าสุดที่ทางฝั่งของบาร์นสลีย์บุกมาเอาชนะที่แอนฟิลด์ด้วยสกอร์ 1-2 นะครับซึ่งเกมนั้นก็เป็นฟุตบอล FA คัพนี่แหละครับซึ่งผลงานของลิเวอร์พูลในปัจจุบันครับต้องบอกว่าในรอบ5เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะไป2และเสมอไป3เกมแต่10นัดล่าสุดลิเวอร์พูลไม่แพ้เลยนะครับแต่แฟนๆก็ยังคงไล่ทางฝั่งของอาร์เนอร์สล็อตอยู่เหมือนเดิมเนื่องจากแบบแผนการเล่นครับไม่เร้าใจและไม่รัดกุมเหมือนแต่ก่อน3เกมล่าสุดในเสมอลีดฟูลแลมรวมไปถึงอาร์เซนอลนะครับทำให้กำแพงเนี่ยกระฉูดได้เพียงแค่2จาก5เกมเท่านั้นส่วนทางฝั่งของบาร์นสลีย์ครับในรอบ5เกมหลังที่ผ่านมาพวกเขาไม่ชนะใครมาแล้ว4เกมติดหนักสุดก็คือการแพ้มา3นัดติดนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปพ่ายเอ็กเซนเตอร์นะครับรวมไปถึงพ่ายแมนฟิลด์แล้วก็ลินคอนครับก่อนจะเสมอกับวีแกนแอตแลนติกไปซึ่งในเรื่องของกำแพงครับก็เก็บไปได้2จาก5เกมหลังเช่นกันครับส่วนทางฝั่งของ ลิเวอร์พูลนะครับถ้าเป็นสนามแอนฟิลด์แล้ว 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครับส่วนทางฝั่งของบาร์นสลีย์ออกไปเยือน 5 เกมหลังชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวเจ็บครับทางฝั่งของลิเวอร์พูลจะขาดอเล็กซานเดอร์อีซักเหมือนเดิมนะครับจะกลับมาช่วงเมษายนล่าสุดเพิ่มเติมที่มีเจ็บเพิ่มก็คือแบสลีย์ครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเอกิติเก้ที่ยังต้องรอเช็คฟิตซึ่ง 11 ตัวจริงตามคาดเนี่ยลิเวอร์พูลก็น่าจะมีการสลับตัวจริงและก็ตัวสำรองนะครับลงสนามในนัดนี้ในส่วนของฟอร์เรนเวสเกมนี้น่าจะได้ลงสนามต่อเช่นเดียวกันกับเกอร์ติสโจนนะครับรวมไปถึงทางฝั่งของแม็กซ์อลิสเตอร์ส่วนบาร์นสลีย์ครับพวกเขาก็จะมาในแผน 4-2-3-1 ครับก็จะใช้ผู้เล่นชุดใหญ่เต็มระบบเหมือนเดิมแน่นอนครับซึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองถ้าได้ลงสนามกัสโปยังคงเป็นทางเลือกที่ดีครับและตอนนี้ผลงานกระฉูดเหลือเกินครับตั้งแต่ซาร่าไปในศึกเอฟคอนเนี่ยกัสโปยิงคนเดียวเลยนะครับ5 ประตู 3 แอสซิสต์ครับอาจจะไม่เยอะมากแต่เยอะที่สุดนะตอนนี้ที่มีอยู่ในทีมครับซึ่งเกมนี้กำแพงเบื้องต้นเนี่ยไปที่ 2.25 นะครับและสูงต่ำเนี่ยไปที่ 3.54 ซึ่งก็ต้องบอกว่ากำแพงเนี่ยตั้งไว้สูงพอสมควรเลยนะครับซึ่งเกมนี้ครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลยังคงเหนือกว่านะครับถึงแม้จะใช้ผู้เล่นชุดสำรองหรือว่า rotation ก็ตามครับเนื่องจากผลงานโดยรวมของพวกเขายังถือว่าดิวิชั่นสูงกว่าและผลงานในรอบ 10 เกมหลังยังไงก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับเกมนี้ถึงจะเป็นการ rotation ทีมแต่ภาพรวมยังไงลิเวอร์พูลยังคงเป็นต่อหลายขุมครับสำหรับเกมนี้แฟนๆคิดเห็นอย่างไรครับมาร่วมสนุกกับกิจกรรมทายผลได้เลยนะครับรวมไปถึงแฟนๆที่อยากจะเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวไปเจอกันที่แอปสีเขียว BY245 ด้านหน้าอย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะครับเอาครับลุยกันต่อในเกมคู่ที่ 2 กันเลยนะครับซึ่งคืนนี้ครับเป็นศึกฟุตบอลเฟรนช์คัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับไปดูปารีสแซงต์แชร์กแมงครับคืนนี้พวกเขาจะกลับมาเล่นในปาร์คเดอะแปงดวลกับปารีส FC นะครับซึ่งผลงานของทั้ง2ทีมครับถ้าเป็นในฟุตบอลลีกเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นอันดับ 2 ของตารางนะครับส่วนปารีส FC อยู่อันดับที่ 15 ของตารางครับก็ถือว่าผลงานห่างกันราวฟ้ากับเหวอยู่นะครับซึ่งคู่นี้เจอกันมา 2 ครั้งแน่นอนครับว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะไปได้ทั้ง 2 เกมแต่สกอร์ไม่ขาดนะครับ 2-1 ทั้ง 2 เกมเลยทีเดียวซึ่งผลงานเบื้องต้นครับทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมง 5 เกมหลังสุดที่พวกเขาลงสนามไปนะครับชนะไป 3 และมีเสมอไป 2 นัดครับล่าสุดพวกเขาก็ไปเสมอกับโอลิมปิกมักเซยมาในเวลา 2-2 นะครับก็จะต้องไปต่อกันที่ช่วงเวลาพิเศษซึ่ง 2 เกมก่อนหน้านั้นก็สามารถเอาชนะปารีส FC นั่นแหละครับมา2-1 แต่กำแพงต้องบอกว่าสวนทางกันพอสมควรครับเพราะตลอด 5 นัดที่ผ่านมาพวกเขาไม่ได้บวกเลยแม้แต่เกมเดียวครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับปารีส FC 5 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับซึ่งก็เป็นศึกเฟรนช์คัพนี่แหละครับพวกเขาเอาชนะเรามาด้วยสกอร์0-3 ก่อนจะกลับเข้าสู่สภาวะความเป็นจริงโดยการพ่ายกับปารีสแซงต์แชร์กแมงไปด้วยสกอร์2-1 แต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าสกอร์มันก็ไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่นะครับแต่กำแพงก็บุกไปได้เพียงแค่เกมเดียวอยู่ดี ซึ่งผลงานของปารีสแซงต์แชร์กแมงถ้าลงสนามในปาร์คเดอแปงชนะ 3 เสมอ 2 นะครับส่วนทางฝั่งของปารีส FC ชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมจากการออกไปเยือน 5 เกมหลังสุดครับตัวเจ็บเจ้าบ้านจะขาดหลักๆก็ 3 รายเท่านั้นครับส่วนทีมเยือนมี 2 รายนะครับที่ยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งาน 11 ตัวจริงตามคาดปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมนี้น่าจะใส่ชุดใหญ่อยู่นะครับในส่วนของเดมเบเล่คาดการณ์ว่าน่าจะได้ลงสนามต่อนะครับส่วนในรายของคาร์สเตเลียและวินตินยาเนี่ยก็อาจจะได้ลงสนามต่อเนื่องเช่นกันส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับคาดการณ์ว่าน่าจะมาในระบบแผน 5-4-1 ครับโดยตัวจบสกอร์ของพวกเขาก็คาดการณ์ว่าเกมนี้จะใช้เบนเกเบิลครับรวมไปถึงตัวกลางจะมีคามาร่าโรเปสรวมไปถึงอิโคเน่อยู่ริมเส้นฝั่งขวานะครับส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองถ้าได้ลงสนามคารัสคิรียังคงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับผลงานฤดูกาลนี้อาจจะเครื่องร้อนช้านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวหลักที่ทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์กแมงจะขาดไม่ได้อยู่เหมือนกันซึ่งเกมที่แล้วดวลกันมาปารีสแซงต์แชร์กแมงครองบอลเบ็ดเสร็จเนี่ยมากกว่า 70% เลยนะครับโอกาสจบสกอร์ก็สูงกว่าด้วยครับแต่ทำได้เพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นเกมนี้กำแพงไปที่ 2 เมตรนะครับและสูงต่ำเนี่ยไปที่ 3.5 แน่นอนครับว่ากำแพง 2 เมตรอาจจะไม่สูงมากนะครับแต่ที่ผ่านมา 2 เกมล่าสุดปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เบียดได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับแต่เกมนี้บิลลี่ยังขอชี้เป้าไปที่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านเหมือนเดิมครับเพราะพวกเขาจะผ่านทางฝั่งของปารีส FC ไปได้อีกครั้งหนึ่งเกมนี้จัดให้ครับลุยไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เลยครับ เอาครับคู่ 3 ไปกันที่ฟุตบอลลีกครับขยับไปกันที่กัลโช่ซีรีอาอิตาลีคืนนี้มี 2 คู่ลงสนามครับไปเริ่มกันที่เกมคู่แรกกันก่อนนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับเจนัวดวลกับไกยารีครับซึ่งในปัจจุบันเจ้าบ้านอย่างเจนัวผลงานไม่ค่อยดีครับพวกเขาอยู่อันดับที่ 17 ของตารางนะครับชนะได้เพียงแค่ 3 นัดเท่านั้นครับเสมอ 7 แพ้ไป 9 มี 16 คะแนนในขณะที่ไกยารีอยู่อันดับที่ 15 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 8 มีอยู่ 19 คะแนนครับคู่นี้เจอกันมาในรอบ 5 เกมหลังสุด ปรากฏว่าเอาชนะกันไปฝั่งละเกมนะครับแต่ 3 นัดล่าสุดดวลกันมาเสมอทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านของกายารี2 เกมล่าสุดที่จบที่ 1-1 แล้วก็ 3-3 ส่วนกำแพงครับทางฝั่งของเจ้าบ้านเก็บ 2 เจ้า 2 และหลุดไปเพียงแค่เกมเดียวซึ่งผลงานของเจนัวครับ2 เกมล่าสุดจบที่ผลเสมอกับปีซ่าและเอซีมิลานแต่ 3 เกมก่อนหน้านั้นแพ้มา 3 เกมติดเลยนะครับกำแพงก็บวกได้เพียงแค่เกมเดียวครับส่วนทางฝั่งของกายารี5 เกมหลังสุดชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับเสมอไป 2 และแพ้ไปอีก 2 เกมแต่กำแพงนั้นค่อนข้างดีครับเพราะบวกได้ 3 จาก 5 เกมหลังเจ้า1หลุดไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับสถิติการได้บวกของกายารีค่อนข้างดีเลยนะครับ10 นัดหลังเนี่ยหลุดไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับก็คือการเสมอกับปีซ่าเท่านั้นส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นการบวกไปมากกว่า 7 นัดครับแล้วก็มีเจ้าไปอีก 2 เกมเท่านั้นเองผลงานของเจนัวในบ้านชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะครับส่วนทางฝั่งของกายารีออกไปเยือนก็ชนะได้ครั้งเดียวเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่ากำแพงเก็บได้ 100% นะครับในรอบ 5 เกมหลังที่ผ่านมา ตัวเจ็บเจ้าบ้านยังคงเพียบครับเบื้องต้นตามรายงานมีอยู่5รายครับที่ไม่พร้อมสำหรับการใช้งานส่วนทีมเยือนก็ไม่น้อยหน้าครับก็มีอยู่4รายหนึ่งในนั้นคือเบลลอตติครับผู้เล่นตัวหลักที่ต้องบอกว่ามีปัญหาการบาดเจ็บแทรกซ้อนอยู่ตลอดครับส่วนการจัดทัพของเจนัวครับเบื้องต้นใช้แผน 3-5-2 ครับเน้นตรงกลางโดยจะวางหน้าคู่เป็นโคลัมโบครับประสานงานกับเวจินยาส่วนทีมเยือนอย่างกายารีจะมาในแผน 4-2-3-1 โดยตัวเป้าจะวางเป็นคิริซอยครับแล้วก็จะมีบอลรี่รวมไปถึงปาเรสตาครับซึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองไปที่โคลัมโบก่อนครับเห็นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าถึงผลงานหลังๆจะไม่ค่อยดีแต่ก็ซัดได้4ประตูอยู่นะครับแล้วก็มี1แอสซิสต์แถมมาล่าสุดที่เจอมิลานเสมอได้เพราะเขาเลยนะครับเป็นผู้ยิงประตูตีเสมอเกมก่อนดวลกันมาครับตามสถิติเบื้องต้นการครองบอลต่างๆก็ต้องบอกว่า 50-50 ครับแต่โอกาสจบสกอร์เกมที่แล้วเป็นทางฝั่งของเจนัวทำได้ดีกว่านะครับแต่สุดท้ายก็จบที่ผลเสมอไปอย่างท่วมท้นถึง3-3 กำแพงเกมนี้ครึ่งเมตรเท่านั้นครับสูงต่ำไปที่2เมตรผลงานของทั้ง2ทีมถ้าวัดกันที่5เกมหลังยังไงก็การันตีไปที่กายารีก่อนครับผลงานค่อนข้างดีออกไปเยือน5เกมหลังถึงจะชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียวแต่อัตราการบวกสูงแบบ 100% ครับเพราะว่า5เกมหลังที่ออกไปเยือนได้บวกแบบ 100% การันตีไปที่กายารีทันทีครับ ไปต่อกันที่คู่ที่4กันเลยนะครับไปดูทัพม้าลายกันหน่อยครับยูเวนตุสคืนนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับเครโมเนเซ่ครับซึ่งในปัจจุบันยูเวนตุสเนี่ยอยู่อันดับที่5ของตารางนะครับลงสนาม19นัดชนะ10เสมอ6แพ้ไป3มีอยู่36คะแนนส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับเครโมเนเซ่พวกเขาอยู่อันดับที่13ชนะไป5เสมอ7แพ้7มี22คะแนนครับการเจอกันของคู่นี้3นัดล่าสุดดวลกันมายูเวนตุสชนะไปได้ทั้ง3เกมล่าสุดก็เฉือนชนะไป1-2เท่านั้นครับผลงาน5เกมหลังของยูเวนตุสยังคงทำได้ดีครับชนะไป4แล้วก็มีเสมอ1ให้กับเอลเช่ก่อนที่นัดล่าสุดครับจะกดซัสโซโลไป0-3 5เกมหลังที่ลงสนามชนะ4แล้วก็มีแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับส่วนเครโมเนเซ่ครับ5เกมหลังที่ลงสนามแพ้3เสมอ2เท่ากับว่า5นัดที่ลงสนามล่าสุดไม่มีเกมไหนที่ชนะได้เลยนะครับโดยที่กำแพงก็ได้บวกไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและก็หลุดไปแบบกระจุยกระจายครับมากกว่า4เกมซึ่งในบ้านของยูเวนตุสไม่แพ้เลยนะครับ5เกมหลังชนะ4เสมอ1ครับในขณะที่การออกไปเยือนของเครโมเนเซ่ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับแถมบวกได้เพียงแค่2นัดเท่านั้นในส่วนของตัวเจ็บครับเจ้าบ้านเพียบเลยนะครับเบื้องต้นตามรายงานอยู่6รายครับในส่วนของดูซานเวลาโฮวิชยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานส่วนทีมเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นครับ11ตัวจริงตามคาดยูเวนตุสใช้แผน 4-2-3-1 ครับในส่วนของเดวิสครับจะคอยเป็นตัวจบสกอร์แทนวราโควิชนะครับตอนที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ด้านซ้ายไปในส่วนของยีดิสครับแล้วก็จะมีในส่วนของแมคเคนนี่ที่ประจำการอยู่ทางฝั่งขวาส่วนทีมเยือนอย่างเครโมเนเซ่เกมนี้จะใช้โบนัสโซลี่ครับประสานงานกับเจมี่วาร์ดี้กับแผน 3-5-2 ผู้เล่นที่น่าจับตามองครับทางฝั่งของยูเวนตุสต้องระวังให้ดีเจมี่วาร์ดี้รายนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับอดีตจิ้งจอกเฒ่าที่ซัดไปแล้ว5ประตูกับอีก1แอสซิสต์จากการลงสนาม15เกมที่ผ่านมาครับ โดยที่เกมก่อนครับดวลกันมาทางฝั่งของยูเวนตุสครองบอลได้เป็นรองแต่เฉือนชนะได้ครับพอโอกาสจบสกอร์ถือว่าทำได้ดีกว่าเบื้องต้นเกมนี้กำแพง 1.52 ครับและสูงต่างไปที่ 2.53 ผลงานของทั้ง2ทีมครับถ้าวัดกันที่5เกมหลังยังไงก็ต้องให้ยูเวนตุสเท่านั้นครับผลงาน10เกมหลังมีแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวให้กับนาโปลีล่าสุดไปอัดซัสโซโลมา3ดอกเน้นๆบวกกับทางฝั่งของทีมเยือนอย่างเครโมเนเซ่ไม่ชนะใครมาแล้ว5เกมติดเกมนี้ยืนพื้นไว้2ประตูได้เลยครับไปลุ้นยาวๆกันลูกที่3จากยูเวนตุสกันครับ เกมคู่ที่5ครับไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนคืนนี้มีลงสนามกันเพียงแค่คู่เดียวครับก็ไปกันที่คู่ของเซบีย่าคืนนี้ตี 3มาแบบดึกๆเปิดบ้านดวลกับเซลตาบีโก้ครับซึ่งในปัจจุบันเซลตาบีโก้มีอันดับที่ดีกว่าเซบีย่าแต่ต้องบอกว่าช่วงหลังเซบีย่าเขาก็หลุดมาแบบนี้ประมาณ 2-3 ฤดูกาลแล้วนะครับไม่ค่อยได้ขยับขึ้นไปด้านบนของตารางสักเท่าไหร่เจ้าบ้านเบื้องต้นมีอยู่เพียงแค่20คะแนนเท่านั้นครับจากการชนะ6จาก18เกมเสมอ2และพุ่งชนความพ่ายแพ้ไปแล้วมากกว่า10นัดซึ่งเซลตาบีโก้ครับฤดูกาลนี้ถือว่าทำได้ดี18นัดของพวกเขาชนะไป6ครับเสมอ8แพ้4มี26คะแนนตามเบติสทีมอันดับที่6ของตารางและพื้นที่ยุโรปเนี่ยเพียงแค่3คะแนนเท่านั้นนะครับไปดูคู่นี้ครับเจอกันในรอบ10นัดหลังเป็นยังไงบ้างครับปรากฏว่าเจ้าบ้านในชนะไป4ครับเสมอ4ส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนครับเซลตาบีโก้ชนะได้เพียงแค่2ครั้งเท่านั้นแต่เป็นครั้งล่าสุดด้วยนะครับที่เอาชนะไปด้วยสกอร์3-2ครับกำแพงเบื้องต้นในส่วนของทีมเยือนครับเก็บได้3นะครับส่วนเจ้าบ้านบวกไป2ครั้งเท่านั้น5เกมหลังผลงานดีกว่าชัดเจนครับเซบีย่าในรอบ5เกมที่ผ่านมาผลงานหลุดนะครับพวกเขาเสมอก่อนครับกับบาเลนเซียก่อนจะมาคืนฟอร์มเก่งถล่มโอเบโดไป 4-0 และแพ้3เกมติดให้กับอาราเบสมาดริดและก็เลบันเต้ในเกมล่าสุดด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยแพ้เละพอสมควรครับเจอเลบันเต้กดไป0-3 ซึ่งเลบันเต้ในปัจจุบันอยู่อันดับที่19ของตารางด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของเซลตาบีโก้5เกมหลังสุดผลงานดีขึ้นตามลำดับครับหลังจากแพ้โบโลญญามาก่อน 1-2 ก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านเอาชนะบินเบาไป 2-0 ครับก่อนจะเสมอ2เกมติดให้กับอัลบาเซเต้และก็โอเบโดนะครับและล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะบาเลนเซียมามากกว่า4-1ครับกำแพงก็บวกไป2ครับแล้วก็มีหลุดไป3เกมในบ้านของเซบีย่าชนะ2แพ้2ครับส่วนเซลตาบีโก้ออกไปเยือน5นัดหลังไม่แพ้มาแล้ว4เกมติดเสมอไป3แล้วก็มีชนะไป1เกมแต่กำแพงไม่ขยับเลยนะครับบวกได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นในส่วนของตัวเจ็บครับชูบ้านมีหลายรายพอสมควรครับเกมนี้ก็จะขาดอัสเวต้านะครับที่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนส่วนทีมเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้น11ตัวจริงตามคาดเซบีย่าจะมาในแผน 3-5-2 ครับก็จะมีซันเชสครับยืนเป็นหน้าตัวเป้าประสานงานกับวากัสส่วนทีมเยือนครับก็จะมาในระบบ 3-4-3 อิกาเซียครับยังคงได้รับหน้าที่ให้เป็นตัวจบสกอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีฝ่ายสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นซูราโกซ่านะครับรวมไปถึงทางฝั่งของโรแมนส่วนผู้เล่นที่น่าจับตามองก็ไปที่อิกาเซียนี่แหละครับผลงานอาจจะไม่กระฉูดมากนะครับแต่ก็ยังถือว่าพอไปวัดไปวา17 นัดซัดไป 7 ประตูกับอีก2แอสซิสต์ครับ ซึ่งเกมก่อนคู่ที่ดวลกันมานะครับสถิติการครองบอลเท่ากันที่ 50% แต่เซบีย่ามีสถิติการจบสกอร์ที่ดีกว่านะครับแต่สุดท้ายแพ้ไป 3-2 ครับกำแพงเบื้องต้นคู่นี้ไปที่เสมอเท่านั้นสูงต่ำไปที่ 2.25 ครับสำหรับเกมนี้ยังขอมองไปที่เซลตาบีโก้ก่อนนะครับอันดับตารางคะแนนก็ดีกว่าผลงาน 5 เกมหลังก็ดีกว่าด้วยครับแถมพวกเขานะครับนัดล่าสุดที่ดวลกันมาก็เฉือนชนะเซลตาบีโก้มา3-2 ด้วยเกมนี้ยังไงก็ไปที่ทีมรองอย่างเซลตาบีโก้เท่านั้นครับ คู่ที่ 6 ครับยังอยู่กันที่สเปนแต่ขยับไปกันที่ลีก 2 นะครับไปดูฮูเอสกาครับที่คืนนี้พวกเขาจะดวลกับคอร์โดบาซึ่งคู่นี้จะลงสนามในเวลา 2:30 ครับซึ่งในปัจจุบันฮูเอสกาอยู่อันดับที่ 19 ของตารางครับยังอยู่ในพื้นที่สีแดงชนะ 6 จาก 20 เกมเท่านั้นเสมอ 5 แพ้ 9 มี 23 คะแนนส่วนคอร์โดบาอยู่อันดับที่ 11 ครับชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 5 มี 29 คะแนนซึ่งคู่นี้เจอกันมาในรอบ 6 เกมหลังเจ้าบ้านอย่างฮูเอสกาชนะมาแบบรัวๆและกำแพงก็เก็บไปแบบรัวๆเช่นกันซึ่งผลงานของฮูเอสกาต้องบอกว่าช่วงหลังไม่ดีนะครับ 5 เกมหลังชนะได้เพียงแค่นัดเดียวก่อนจะเสมอกับโอซาซูน่าและราซิ่งซันตันแดครับเกมล่าสุดพวกเขาแพ้คาสเตลลอนมาเละเทะถึง 4-1 แต่กำแพงก็ยังเก็บไปได้ 3 เกมอยู่นะครับส่วนทางฝั่งของโคโดบ้าครับ 5 เกมหลังแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับก่อนจะเสมอกับเลกาเนสและเออิบาโดยที่ 2 เกมล่าสุดเอาชนะมิรันเดสกับบูโกฟ CF นะครับไปด้วยสกอร์ 2-0 ก็ถือว่า 4 เกมหลังฟอร์มคึกคักเหลือเกินครับสำหรับคอโดบากำแพงก็เก็บไป 3 จาก 5 นัดหลังด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของฮูเอสกาครับในบ้านพวกเขาชนะได้ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 นะครับส่วนคอโดบาไม่แพ้มาแล้ว 4 เกมแต่เป็นการเสมอ 3 แล้วก็ชนะเกมล่าสุดที่ออกไปเยือนมิรันเดสได้อีก 1 เกมครับในส่วนของการจัดทัพเบื้องต้นครับเจ้าบ้านจะมาในแผน 4-1-4-1 โดยตัวเป้าจะมีรินส์ครับที่จะคอยเป็นตัวจบสกอร์ตรงกลางก็จะมีรถดิเกวสเปเรสเซลว่าครับที่จะคอยเป็นตัวสร้างสรรค์เกมส่วนทีมเยือนอย่างคอโดบามาในระบบหน้า3 ฟูเอนเตสครับเป็นตัวเป้าด้านข้างก็จะมีการาซิโดนะครับประสานงานกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นกอนซาเลสส่วนผู้เล่นที่ฟอร์มโดดเด่นไปที่ฟูเอนเตสครับเบื้องต้นยิงคนเดียวไปแล้ว 8 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ครับจากการลงสนาม 19 นัดที่ผ่านมาซึ่งคู่นี้กำแพงอาจจะไม่ร้อนแรงเพราะเปิดมาที่เสมอเท่านั้นครับแน่นอนว่าทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านผลงานของฮูเอสกายังคงต่ำเตี้ยเรียดินในขณะที่คอร์โดบาครับต้องบอกว่าช่วงหลังผลงานดีขึ้นตามลำดับไม่แพ้ใครมาแล้ว 4 เกมเสมอ 2 และชนะมาอีก 2 เกมล่าสุดโดยกดบูโกสมา 2-0 นะครับแบบหมัดๆเลยเกมนี้ยังขอมองไปที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนครับว่าคอร์โดบาคืนนี้จะบ้าสมชื่อจัดการฮูเอสกาไปแบบสบายๆครับ เอาครับไปกันที่ 2 คู่นะครับจากฟุตบอลฮอลแลนด์ดิวิชั่น 2 ครับไปดูชุดเยาวชนของ PSV ครับที่คืนนี้จะเล่นกับทางฝั่งของ SC On ครับตามตารางคะแนนเบื้องต้นครับทางฝั่งของ PSV ชุดเยาวชนเนี่ยอยู่อันดับที่ 5 ของตารางนะครับชนะไป 10 ครับเสมอ 4 แพ้ 7 มีอยู่ 34 คะแนนส่วนออสเนี่ยอยู่อันดับที่ 18 นู่นครับชนะได้เพียงแค่ 4 จาก 21 นัดเท่านั้นการเจอกันของคู่นี้ 4 เกมหลังสุดปรากฏว่าทางฝั่งของชุดเยาวชน PSV ไม่แพ้ครับชนะ 2 แล้วก็เสมอไปอีก 2 เกมแต่ก่อนหน้านั้นก็แพ้ยาวๆมา 4 เกมเหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของ PSV ถ้าดูในรอบ 10 นัดทางฝั่งของเจ้าบ้าน PSV ชุดเยาวชนเป็นรองครับแต่ถ้าเอาในรอบ 4 เกมหลังเป็นตัวตั้งก็ถือว่าพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีครับซึ่งผลงานของ PSV 5 เกมหลังชนะไป 2 ครับแล้วก็มีแพ้ไป 3 เกมเพิ่งกลับมาเอาชนะเดนฮาร์กมา 1-2 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็มีแพ้เอเวอร์ตัน U21 แพ้อาร์เมเร่นะครับรวมไปถึงแพ้ทางฝั่งของไฮโฮเฟนครับไปด้วยสกอร์ 4-0 กำแพงเนี่ยเป็นไปตามผลการแข่งขันเบื้องต้นผลงานของทีมเยือนครับ 5 เกมแล้วที่สะกดคำว่าชนะไม่เป็นแพ้ 4 เสมอ 1 3 เกมล่าสุดแพ้มาแบบรัวๆกำแพงเนี่ยเก็บไปเพียงแค่ 2 นะครับส่วนทางฝั่งของ PSV 5 เกมหลังที่ลงสนามในบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไปอีก 2 ส่วนผู้มาเยือนครับออสออกไปเยือน 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้เลยนะครับแถมกำแพงบวกได้ 4 เกมติดครับส่วนกำแพงเกมนี้ครับไปที่ปปเท่านั้นนะครับสูงต่ำเนี่ยไปที่ 3.5 แน่นอนครับว่าทางฝั่งของ PSV ผลงานในช่วง 5 เกมหลังก็อาจจะไม่ค่อยดีแต่ถ้าไปดูทางฝั่งของทีมเยือนต้องบอกว่าอาการหนักกว่าเยอะครับดังนั้นเกมนี้ยังขอมองไปที่ PSV ก่อนนะครับเพราะพวกเขาจะสามารถเอาชนะทางฝั่งของออสไปได้เกมนี้จะไปที่ PSV ชุดเยาวชนครับไปกันที่อีกหนึ่งคู่ครับในส่วนของ SS Alkmaar ครับที่คืนนี้พวกเขาก็จะดวลกับอาแจกชุดเยาวชนอักซ์มาเนี่ยก็เป็นทีมชุด 2 นะครับซึ่งเบื้องต้นครับถ้าไปดูตารางคะแนนณปัจจุบันอักซ์มาเนี่ยอยู่อันดับที่ 17 ครับส่วนทางฝั่งของอาแจกก็อยู่อันดับที่ 20 ก็เรียกได้ว่าย่ำแย่ทั้งคู่นะครับอักซ์มาดีหน่อยครับ 21 นัดชนะ 6 เหมือนจะน้อยแล้วนะครับแต่ถ้าไปดูในส่วนของอาแจก 21 นัดชนะได้เพียงแค่ 2 เท่านั้นนะครับแพ้ 13 เท่ากันแต่มีเสมอเยอะไปหน่อยครับสำหรับอาแจกอัมสเตอร์ดัม 5 เกมหลังสุดที่ดวลกันมายังคงเป็นทางฝั่งของอักซ์มาที่ชนะไป 4 นะครับแล้วก็มีแพ้อาแจกในเกมล่าสุดไปนัดเดียวผลงานไม่ดีครับในส่วนของอักซ์มา 5 เกมหลังชนะ 1 แพ้ไป 4 ครับกำแพงเก็บได้เพียงแค่นัดเดียวก็คือนัดที่เอาชนะโรดา JC ไป 2-3 นั่นแหละครับส่วนที่เหลือก็หลุดไปตามระเบียบส่วนอาแจกอัมสเตอร์ดัม 5 เกมหลังสุดที่ลงสนามชนะไป 1 แพ้ 4 ครับแพ้แบบเช็ดเลยล่าสุดก็คาบ้านไปอีกครับให้กับวันไว้ 0-2 แต่กำแพงดีกว่าทางฝั่งของอักซ์มานะครับยังบวกได้ 2 เจ้า 1 และหลุดไป 2 เกมครับในบ้านของอักซ์มาแพ้มาแล้ว 4 เกมติดส่วนทีมเยือนอย่างอาแจกก็แพ้มา 4 เกมติดเช่นกันกำแพงเกมนี้ 0.51 ครับสูงต่ำไปที่ 0.35 ก็เรียกได้ว่าย่ำแย่ไม่แพ้กันครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของผลผลิต 5 เกมหลังทางฝั่งของทีมเยือนอย่างอาแจกน่าจะดีกว่าสักนิดหน่อยเท่านั้นครับแต่เกมนี้บิลลี่ชี้เป้าไปที่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านนะครับว่าอักซ์มาจะเอาชนะอาแจกไปได้ดูจากภาพรวมแล้วค่าน้ำแล้วอักซ์มาดีกว่าครับ เอาครับเราไปปิดท้ายกันที่ฟุตบอลชิงแชมป์เยาวชนเอเชียนะครับ AFC U23 ครับมี 2 คู่ที่น่าสนใจก็คือซาอุดีอาระเบีย U23 ครับที่คืนนี้จะดวลกับทีมชาติเวียดนามซึ่งทางฝั่งของซาอุดีอาระเบียอยู่อันดับ 3 ของกลุ่มนะครับส่วนเวียดนามเนี่ยเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มครับซาอุดีอาระเบียชนะ 1 แพ้ 1 นะครับส่วนเวียดนามชนะมา 2 เกมติดครับซึ่งคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดอยู่ 6 ครั้งเอาเป็นว่าทางฝั่งของซาอุดีอาระเบียไม่เคยแพ้เวียดนามเลยนะครับล่าสุดเจอกันมาในปี 2023 เวียดนามแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-3 นะครับกำแพงส่วนใหญ่ยังคงเป็นซาอุดีอาระเบียที่เก็บไปได้เกือบทั้งหมดซึ่งผลงาน 5 เกมหลังของซาอุดีอาระเบียชนะไป 3 ครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมให้กับจอร์แดนอย่างน่าเสียดาย 3-2 แต่กำแพงก็บวกได้ 3 จาก 5 เกมหลังเท่านั้นครับส่วนเวียดนามชนะมา 2 เกมนั่นก็คือนัดที่เล่นกับจอร์แดนเปิดสนามนะครับแล้วก็เอาชนะคีร์กิสถานในเกมล่าสุดมาอีก 1-2 กำแพงปรากฏขึ้นมา 3 นัดบวกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งซาอุดีอาระเบียสถานะในบ้านเนี่ยชนะมาแล้ว 4 เกมติด ส่วนเวียดนามเนี่ยพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 นะครับ จากสถิติการออกไปเยือนเบื้องต้น คู่นี้กำแพงไปที่ 0.51 ครับ และสูงต่ำไปที่ 2.25 ดูจากผลงานรวมๆแน่นอนครับว่าทางฝั่งของเวียดนามเหมือนจะดีกว่าครับในรายการนี้ แต่ตามสถิติถ้าดวลกันมา ต้องบอกว่าทางฝั่งของซาอุดีอาระเบียถือว่าเป็นต่ออยู่พอสมควร กำแพงมันไปเพียงแค่ 0.51 เท่านั้นครับ บิลลี่จึงขอมองไปที่ซาอุดีอาระเบียก่อน เพราะฟอร์มโดยรวมก็ยังถือว่าไม่น่าเกลียดครับ ไปดูเกมคู่สุดท้ายกันครับในส่วนของจอร์แดนครับคืนนี้ดวลกับคีร์กิสถาน ซึ่งกลุ่มนี้ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเวียดนามกับซาอุดีอาระเบียนั่นแหละครับ ซึ่งจอร์แดนเป็นอันดับ 2 ชนะ 1 แพ้ 1 นะครับ ในขณะที่คีร์กิสถานแพ้มา 2 เกมติดครับ ซึ่งคู่นี้ก็เจอกันมาทั้งหมดอยู่ 3 ครั้งและเป็นจอร์แดนครับที่กดมาได้ 2 เกมล่าสุด เจอกันหมัดๆในปี 2019 โอกอนานอยู่พอสมควรนะครับ ทางฝั่งของจอร์แดนกดไป 0-3 ผลงานของจอร์แดน 5 เกมหลังในชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 อันนี้นับทุกรายการนะครับ พวกเขาปวดหัวด้วยการพ่ายเวียดนามไปก่อนครับ ก่อนจะเอาชนะซาอุดิอาระเบียมาในเกมที่ 2 ส่วนคีร์กิสถานแพ้มาแล้ว 3 เกมติดนับทุกรายการ พวกเขาลางไม่ดีตั้งแต่การอุ่นเครื่องกับรัสเซียแล้วแหละครับ โดนสอยไป 8 ประตูเน้นๆ ก่อนจะแพ้เกมแรกให้กับซาอุไป 1-0 และแพ้เวียดนามไปอีก 1-2 ครับ แต่กำแพงก็ยังเก็บได้ 3 จาก 5 นัดอยู่นะครับสถิติในบ้านของจอร์แดนครับชนะ 3 แพ้เสมอ 2 ครับ ส่วนทีมเยือนอย่างคีร์กิสถานะกับการออกไปเยือนชนะได้เพียงแค่ครั้งเดียว และคู่นี้ในกำแพงไปที่เมตรเดียวครับ สูงต่ำก็ไปที่ 0.25 ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ครับในส่วนของกำแพงเบื้องต้นเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงลิ่วนะครับเพียงแค่เมตรเดียวเท่านั้นดูจากภาพรวมครับทางฝั่งของจอร์แดนยังคงเหนือกว่าทางฝั่งของกีกิสถานทุกเหลี่ยมมุมครับเกมนี้ต้องบอกว่าทางฝั่งของจอร์แดนยังถือไพ่ที่เหนือกว่าและเกมนี้ยังมองว่าพวกเขาจะเอาชนะไปต่ำๆคือ2ประตูครับเกมนี้บิลลี่การันตีไปที่ทีมชาติจอร์แดนอยู่23ปีครับก็สำหรับ10คู่ในค่ำคืนนี้ครับก็ต้องบอกว่ามีคู่สำคัญหลายคู่โดยเฉพาะคู่เอกประจำรายการนะครับลิเวอร์พูลเจอกับบาร์นสลีย์บิลลี่จัดกิจกรรมทายผลรอแฟนๆอยู่เข้ามาร่วมสนุกได้เลยนะครับส่วนแฟนๆที่อยากจะเข้ามารับข้อมูลเพิ่มเติมไปเจอกันที่แอปสีเขียว BY245 ด้านหน้าอย่าลืมใส่ตัวแอดด้วยนะครับส่วนทรรศนะเกมคู่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงดวลกับปารีส FC เกมนี้ยังขอชี้เป้าไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับคืนนี้3ประตูครับไปลุ้นกันยาวๆที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับส่วนเกมคู่3กายารี่ยังคงถือไพ่ที่เหนือกว่าเจนัวครับส่วนคู่ที่4ในส่วนของยูเวนตุสครับทัพม้าลายคืนนี้พยองเด็ดแน่นอนส่วนเกมคู่5มองไปที่เซลตาบีโก้เท่านั้นไม่ว่าจะเป็นผลงานที่ดีกว่าในรอบ5เกมหลังรวมไปถึงตารางคะแนนที่ยอดเยี่ยมส่วนเกมคู่ที่6ครับทางฝั่งของโคโดบาคืนนี้จะออกอาละวาดฮูเอสกาถึงดินครับส่วนคู่ที่7และ8นะครับในส่วนของดิวิชั่น2ของฮอลแลนด์ไปที่เจ้าบ้านทั้ง2ทีมเลยนะครับ PSV ชุดเยาวชนเช่นเดียวกันกับอักซ์มาชุด2ครับส่วน2คู่จากฟุตบอล U23 ปีนะครับ AFC ในส่วนของซาอุดีอาระเบียและจอร์แดนยังคงเป็น2ทางเลือกที่น่าสนใจครับและนี่ก็เป็นในส่วนของ10คู่ที่น่าสนใจแฟนๆชื่นชอบทีมไหนทีมใดอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้บิลลี่และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ